กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของลุงใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคนบนทุกขอบทุกครัวทุกหม่องทุกบอน นะมาพบมาพ้อกับลุงใหญ่กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวันนี้ก็มาทางทงไห้ทงนาเด้อพี่น้องเด้อออกมาทาง หาครอบครัวหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นว่า ก็มีทาง หมู่เพื่อนบ้านเนาะแนะนำให้กระทั่งว่าออกมาหาครอบครัวหนึ่งที่ทุกข์ยากเลยพี่น้องเลยเนาะ อ่าเป็นจังใดเฮาก็สิได้ไปโอ้ไปล้มไปทักไปทายไปสอบถามเรื่องราวข่าวข่าวการเป็นอยู่หรือว่าการเป็นมาจังใดเนาะ เฮาก็สิได้เข้ามาฮอดมาถึงเด้อพี่น้องเนาะก็เดียวเห็นอยู่หม่องเพิ่นพักอาศัย เนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้เรื่องราวข่าวข่าวก็สิเข้าไปสอบถามก่อนพี่น้องวันนี้ออกมาตั้งทงให้ทงหน้าพี่น้องเอ้ยลมพัดวีวีเนาะ ฮะ บางท่านก็กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำทันได้แล้วทั่วสันเนาะแต่บางท่านก็เสร็จแล้วกำลังเสร็จเนาะ แต่ว่ามันนี่ลุงใหญ่ก็มาไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ฮู้บ้านใดเนาะเรื่องราวข่าวข่าวเฮาก็ยังบ่ฮู้ยังบ่ได้สอบถาม เรื่องบ้านเรื่องเมืองเพิ่นครอบครัวเพิ่นอยู่จังใดกินจังใดเฮาก็สิได้เข้าไป กำลังย่างเข้ามาฮอดพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็คือครอบครัวเพิ่นเนาะเพิ่นที่พักอาศัยของเพิ่น มากับทีมงานเฮาคือเก่าเนาะเนาะทางทีมงานเฮาก็มีทั้งเบาสีเบาพ้องเนาะ ก็มาฮอดมาถึงพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดอยู่จังใดเฮาก็จะได้เข้าไปสอบถามเบิ่งเนาะ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็คือเฮาเห็นนำกันนี่แหละเนาะที่พักอาศัยของเพิ่น โดยเฮาก็ยังสิเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวเพิ่นเนาะ มีจังใดอยู่จังใดกินจังใดนี่ก็คือ บรรยากาศครอบครัว ของเพิ่นเนาะอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเข้าไปสัมภาษณ์เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้องเนาะเฮาก็มาฮอดมาถึงครอบครัวหนึ่งแต่เฮาก็ยังบ่ฮู้เรื่องราวข่าวข่าวเป็นมาจังใดเนาะอ่ะเข้าไปหามาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอ่ะ เอาเข้ามาแล้วอ่าสบายดี
สบายดี
สบายดี
สบายดีลูก
สบายดีลูกหล่ะสบายดี
สบายดีดูอ่ะเออ
เอ ออ่า มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ก็ทางเฮาก็จะได้ขออนุญาตถามทางครอบครัวเพิ่นเลยเป็นซั่นเนาะ นะ
โอ้ยสบายดี
เดี๋ยวเข้ามาร่วมทีมกัน เดี๋ยว สบายดีเนาะเอานี่เฮาก็ขออนุญาตถามเลยเนาะ
โดย
ทางชื่อ เอาหัวหน้าครอบครัวเพิ่นก่อน
ชื่อเฮาชื่อสมพร
สมพร
พอ
อายุเท่าไหร่เด้เนาะ
อายุสามสิบห้าปี
โอ้สามสิบห้าปีอ่าถือว่ายังเป็นน้องของลุงใหญ่อยู่อนุญาตห้องน้องเลย
สามสิบห้าปี เนาะ เจ้า
ทาง น้องเพิ่นเด้
ชื่อหอม
หอม
โดย
ชื่อชื่อหอมเนาะ
หอม
หอมสมพรหอม
หอม โดย
โดย
โดยอายุเท่าใดแล้วเนาะ
สามสิบ
สามสิบปีแล้ว
อ่าห่างกันอยู่สี่ปีเนาะ
อ่า โดย ลูกหล่าเด้
น้อยเด้
บอกคนว่าเถอะปูนา
ชื่อหยังลูก
ชื่อหยัง
ปูนาเจ้า
ปูนา
ปูนา
อืมว่า
โดยคือ
ชื่อน้องปู
ได้ผู้เดียว
เฮ็ดอันนั้น
นา
นี่บ่
สองคนคนหนึ่งไป
สอง คนหนึ่งมาอยู่น้ำไม่
สองคน
โรงเรียน
เฒ่า
อ๋อโรงเรียน
อ๋อ
โดย
ผู้ชายกับผู้หญิงผู้หนึ่ง
ผู้หญิงหมด
มียิ่ง
โอ้
แต่ผู้หญิง
อ๋อ
จักปีอันผู้
เอื้อยหกปีปลาย
ปูกก
หกปีปลายมันยิ่งคือกัน
ปีปลาย
เข้าเจ็ดปีแล้ว
ปีก็
คนนี้สี่ปี
อ๋อ ห่างกันสองปี เนาะ อ่าเขามา
อืมอันนี้
ถามเกี่ยวกับครอบครัวเฮือนซานเพิ่นเลยเนาะ
โอ้ว่าเป็นจังไดเนาะ
แม่น
อืมอ่าเป็นจังไดครอบครัวเฮือนซาน
เป็นจังไดเฮ็ดให้ อืม
โดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดให้หน้า
เป็นไห้
อาชีพ
อยู่บ่
เห็นหน้าอาชีพ
ให้เห็นหน้า
อาชีพหลักคือเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เออ
โดย
อ่า
กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
ก็บ่อยากปานใดเลย
ก็ ปีกุ้มปีบ่อะไรปีได้ได้เข้ากัน
ปีได้ก็ได้กุ้มปีได้บ่ได้แล้ว
คะแนน คือ
คันว่า
ก็บ่กุ้ม
ปี
คันว่าเข้ายังได้นี่ ปีปีที่ว่าได้จักสอบ
รวมมันก็
หกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบสอบ
โดย
กุ้มกุ้มกินบ่
สูงสุด โดยก็กุ้มอยู่
ก็กุ้มอยู่
อ๋อข้าวน่ะกุ้มอยู่เนาะ
โดย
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 ทางเฮาเข้ามาถ่ายทำนี่ก็เกี่ยวกับครอบครัวเฮือนซานแต่ว่ามีหยังขาดพวกบกพร่องบ่อยู่เฮือนอยู่ซานหรือว่าแบบใดจุดหลักๆพอบ่บ่มีหยังนี่นะ
ก็
เฮือนซานนาเป็ดอันนี้นั่นเถียงบ่หรือว่าเฮือน
เว้าก็ ก็เที่ยงก็เฮือนก็บ่มีเพราะว่าอันนี้มาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่
เทียงนาเฮือนเฮือนน่ะยังบ่ทันมีนะเพิ่น
อ๋อ
อันนี้น่ะของพ่อของแม่อีก
โดย
อ้าว
บ่มีเพราะว่ามาอยู่น้ำพ่อน้ำแม่เพราะว่าเพิ่นปาดเลยพ่อแม่เลยคือเห็นว่าอีต้นลูกไปตะกี้หันมาอยู่เฮือนผัว
เฮาคนแก่งกอก
โดย
เอาทางอ้ายนี่เป็นพยาธิมาบ่ปาดเป็นปาดมาบ่หรือว่าแนว
โดยเฮาฮะไปกวดธุระท่านหมอเพิ่นเป็นสายตัน
อ๋อ
เป็นสายตัน
อ๋อปาดบ่
โดย
ปาดแล้วเรียบร้อย
กวาดเรียบร้อย
ใบตัน
อ๋อเดี๋ยวนี้กำลังอยู่ระหว่างอันภาคพืชปินปัวเนาะ
ปรับพืช
รถนะว่าปาดนะ
อ๋อ
เอาป่า
เป็นจักมือได้
สองปีเฮาป่า
โอ้ได้สองปี
สองปีเลย
ก็โดนเติบถือว่าเศร้าแล้วเนาะ
เช้าแล้วว่าหรือว่ายัง
คันสิว่าเศร้าก็แม่นว่า
บ่เศร้า ก็สิเศร้าก็บ่แม่นอิหยังก็บ่แม่น
สิบ่เศร้าก็แม่นเพราะว่ามันยังคามันเพราะว่าป่าแล้วเพิ่นเจาะไว้ทางข้างอะเด้
ทางใน
อื
เจาะไว้ทางข้าง
ม
โอ้ทางในมันก็นานเช้าเนาะ
เพราะว่าเว้าพื้นให้แบบเพิ่นเอาอาจมออกมาเมียนอยู่เนาะ
การ
โอ
แบบเขาสิใส่ธงตลอด
้
เพราะว่าเฮาถ่ายทางว่าขอโทษน้ำถ่ายทางก้นบ่ได้นะ
ชีวิต เขาใส่ทางธง
โอ้โอ้
อ๋อ
มีแต่ว่าอ้ออ้อทางข้าง
บ้านเฮาก็
โดยโดย
ยังเจาะอยู่บ่นี่นี่กะ
เคยมี
เจาะฮือเพิ่นเบิ่งไหม
เจาะคือเก่า
เสาดอนได้บ้าน
ใส่ธงไว้นั่น
นะขออนุญาตเบิ่งเนาะทางเฮาก็
โอ
ใส่ธงไว้จังซี่เลย
้ เพิ่นใช้ถุงแบบนี้พี่น้อง
เป็นอันนี้เนาะขออนุญาตเบิ่งแหน่
ตอนนี้ ลำบากนะมันนี่แล้วนี่
โดยโดยโดย
เพราะว่าแม่น้องปามี่ก็ยังบ่เคยเห็นนะ
โดยโดยโดย
วันนี้ได้ใส่ธงไว้จังซี่
เอาแล้ว ทางเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้ใช่ไผเฮ็ด
โอ้เป็นแบบนี้
เออไผเฮ็ดซะ
เฮ็ดนาพ่อเฒ่า
เฮ็ดนากับพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าไทยให้
พ่อเฒ่าเป็นผู้ไทยแต่ว่า
ลูกเคยเป็นผู้ดำ
ดำได้
หัก
ทางเจ้าดำ
อยู่
หักแต่ทั้งเจ้า
ได้อยู่
ดำได้อยู่
ดำ
ดำได้
ดำได้อยู่
โลกาได้ได้บ่
บ่บ่ได้
โลกก้าน
เฮ็ดหนักบ่ได้แม่นบ่
แบบมันอยากเครื่องเขา
โดย
โอ
ดึง
เออเจ้าอ้ยู่แบบนี้สองปีเลยบ่
สองปี
โดย
ปรึกษากับท่านหมอเพิ่นว่าเย็บได้บ่หาถามเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นว่า
บ่อยากเจาะแบบซี่ได้จะงิบ
ถ้า ถ้าเฮาเย็บไปนี่ก็สิบ่ได้เพิ่นว่ากันมันบ่ล่วงทั้ง
อ๋อมันบ่ออกทางนี้เนาะ
แม่ ถ้าเย็บไปเจ้าก็สิได้ผ่าคือเก่าเพิ่นว่า
ที่แรกก็เป็นไส้ตัน
ว่าง่ายก็เฮาต้อง ตลอดชีวิตเลยบ่
โดย
เพิ่น อยากว่าซั่นพุ่นแหละเพิ่นว่า
เออ
เพราะว่าอันนี้หันเราผ่าตัตบิดหันได้สองเดือนเดือนที่สามเนี่ยข่อยเอาไปผ่าอยู่สวรรค์ต่ออีก
และธงตัวนี้นั่นต้องได้ซื้อบ่
ได้ซื้อ
ซื้อตลอด
หก
เนาะ
หกมื้อหามื้อหกมื้อ
เบิด
ซื้อทีนึง
ได้ซื้อสองแสนสุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งเนี่ยสองแสนได้หกมื้อ
แม่ หกมื้อ
โดย
เท่าใดสองแสนนี่ได้แค่หกมื้อหนึ่ง
ได้แค่หกมื้อเพราะว่ามันเป็นกาวเด้
อ๋อ
โอ
เอามาติด้
กะมันติดเอา
โดยเพราะว่าหัวติดเป็นกาวเนาะ เวลากาวมันถึงน้ำถึงน้ำมันก็เลาะ
คั่ว
มันก็เลอะไปเลย
มันคั่วแล้วเราก็ต้องได้เอาถุงไม้มาใส่อีก
แม่
แล้วทางครอบครัวทางเจ้านี่ไผเป็นผู้หาแบบว่าไปซื้อซี่
แม่น
ก็เฮาเลยแหละเป็นผู้หาบัดนี้มาเป็นจังซี่แล้วก็ลำบาก
อ๋อ
โอ้แต่ว่าช่วงเฮ็ดปาดช่วงอันนี้มานี่ลำบากเลยช่วงนี้นะ
ลำ แม่
โดยลำบากเลย
เพราะว่าแต่สิซื้อธงนี้มาใส่ก็ลำบากแล้ว
ตะกี้ก็ บ่เจ้าว่าสิซื้อ
ลำบาก
ขาด
อ๋อ
มาใส่
ขาดแล้ว
โดยโดย
อยู่นี่ครับ บ่จักปากท้องมานี่
อืม
เอาไปเอามาหาเงินก็สิบ่ได้กินเพราะว่า
มือหกมือต่อสองแสนเนาะ เดือนหนึ่งมันก็
มาหมอนี่หลายกว่า
โอ้แบบว่าแบบผู้นำซ้ำเป็นกันเนาะ
เพราะว่า แม่สี่ห้ามื้อ
ผู้หาซ้ำ
เสาหลักเลย
ได้ซื้อสี่ห้ามื้อได้ซื้อสินะผัดมาผัดสองแสนสุดหนึ่งเนาะ
โอ
หก้มือต่อสองแสน
มันก็ลำบากน้ำตัวนี้แหละหลัก
เดือนหนึ่งก็
ตัวนี้แหละเนาะ
ๆแม่น
โดย
เพราะว่าคันบ่เจ็บบ่เป็นก็สิไข้แน่เพราะว่า
แล้วอัน
แม่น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 
เฮาทุกข์ยากก็
ตัวนี้ลำบากแฮงตัวนี้นะ เพราะว่าเฮา
พอดีเลยว่าครอบครัวก็บ่มีปานใดแหละมาเป็นว่าซี่ก็แฮงลำบากกว่าเก่า
โอ้ เ
อื
ก็เลยว่าจังหวะตัดสินใจพ่อแม่ก็เลยว่าฮุบเอาลูกมาอยู่พุทธแล้วมาอยู่พี่มาอยู่
ม
เอาขออนุญาตถามมันทั้งเพิ่นน่ะอยู่บ้านไหนก็
น้ำเพิ่นบัด
เฮาน่ะคนแกงกอก
เมื่อก่อน
โอ
แล้วมาเอาเมียบ้าน้ค้อตะกี้ก็เอาเมียมาอยู่พุ่นแหละบัดนี้
โดย
บ่เฒ่าแม่เฒ่าเห็นเป็นจังซี่แล้วย่านบ่
เอ้า
ก้มอยู่กินแล้วเพิ่นเอามา
อยู่ทั้งอยู่ทั้งครอบครัวทั้งเจ้าน่ะบ่มีไผอยู่บ่จังไปอยู่พุ่นน่ะแต่จังฮุบมาพี่น่ะ
มี มีแต่แม่
อ๋อ
แม่ผู้เดียวจะว่ามื้อนี้มึงหุบข้าวซอยเพิ่น พาก็พากันมา
เออ
เพิ่นก็มาอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเนาะเพราะ
อ๋อ
แม่
มาพักอาศัยอยู่พี่
ว่าเพิ่นก็อยู่พุ่นก็สิลำบากหั้นนะ
อันนี้นั่นคือคือเฮือนบ่หรือว่าเถียงนา หมู่เจ้าพักอาศัยนี่
อันนี้นะ
อันนี้เป็นเทียงเป็นนาของเมียตัวนี้
ตัวนี้ อ๋อเป็นนาของเมีย
แม่น
เดี๋ยวเป็นนาของเมีย
อาศัยอยู่นี่เลยเนาะ
อาศัยอยู่นี้
หากมาอยู่นี่ได้สิบปีแล้ว
เป็นสองปีแล้วครับ
สองปีแล้ว
แต่ว่าเฮือนน่ะมีบ่
บ่บ่มี
เพื่อนของพวกเฮาน่ะบ่มีอยู่พุ่นกับเทียงว่าซี่แหละ
บ่มีเฮือน
โอ
มีเพิ่นกระเทียง
สรุปแล้วเพิ่นบ่มีเฮือนนะเพิ่น
้ แบบว่าครอบครัว
โดย
ก็อยู่แบบนี้
เจ้านี่ยังบ่ได้มีเฮือน
ยังบ่มีเฮือน
บ่บ่มีหยัง
ไปพุ่นก็อยู่เถียงคือกัน
เทียงคือกัน
โดยอยู่เทียงคือกัน
เดี๋ยวย้ายมาพี่ก็อยู่เถียงคือเก่า
โดย
สรุปแล้วเฮือนเพิ่นยังบ่มี
โอ
ยังบ่มีเฮือน
้ยังบ่มีเฮือน
เพิ่นก็อยู่คันเว้าง่ายๆก็อยู่เถียงนาตลอดเลย
อยู่เฮือนเฮือนคือเทียงนาเทียงนาคือเฮือนเนาะ
โดย
เอ่อ ต้อง ฮุบไปพุ่นก็อยู่เถียงนาคือเก่ามาพี่ก็อยู่เถียงนา เออทางครอบครัวนี่ก็คือว่ามีผู้นำอยู่แต่ว่าผู้นำนี่เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดหาบ่ได้เนาะ
เฮ็ดหาบ่ได้เนาะ
มันเป็นโรคของเพิ่นนั่นแหละ
เพราะว่าเฮาสิไปสิมาก็ว่าขอโทษนำมันแบบมันออกบ่เป็นเวลาหั่นนะ
แม่นแม่น
มันละสิยากเข้าไปก็ได้เที่ยวเข้าห้องน้ำตลอดเพราะว่า
โอ้
เฮากินเข้าไปเนาะมันย่อยบ่เฮิงแล้วมันก็ออกมาแบบนี้
อันที่ว่าทั้งอ้ายกินก็กินข้าวเหนียวนี่บ่กินได้บ่ข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวได้กินได้ปกติแต่ว่า
โอ
ปกติ้
เว้นแต่ของแบบเป็นหยาบบ่มันแข็งจังซี่นะเฮากินแนวเผ็ดเรากินแนวเผ็ดแล้วมันสิแสบ
โดย โอ้
พอมันออกมาเป็นเอาขอโทษน้ำเนาะมันเป็นแล้วๆเลย
โดย
โดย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 
เป็นแล้วๆมันก็ไหลออกแล้ว
โอ
มันอบ้ ตลอดเนาะมันแล้วมันแสบอันนี้
เออเราต้องได้ใส่เมียนตลอดแบบนี้เนาะ
แม่ได้ใส่เมียดยี่สิบสี่ชั่วโมงคันบ่ใส่ก็ไปบ่ได้เลย
ไปใส่บ่ได้ไปจำใส่น้ำหมูก็บ่ได้อีก
บ่ฮู้ว่ามันสิออกตอนใด
บ่ฮู้ว่ามันสิออกแต่มันบ่ายเลยมันเริ่มออกมันคืนมามื้อเช้า
เว้าอันขออนุญาตนำแบบว่ามันเวลามันออกนี่มันบ่ได้อันเตือนเราบ่หรือว่าเราแบบเราปวดเรา
บ่มันไหล
บ่
หยังนี่
ออกโลด
มันไหลออกเองมันโลด
บ่เกี่ยวเลยเนาะ
บ่รู้สึกเลย
เลย
แบบว่าเราปกตินี่ถ้ามันจะออกมันต้องเตือนว่าเราปวดมันหยังเนาะ
แม่ ต้องปวด
อันนี้นะมันบ่ปวดมันไหลเลย
บ่ปวดมันไหลออกเลย
อืม
แบบเราบ่มีความรู้สึกปวดคือเราเป็นปกติ
แม่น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 
แต่ว่าลำบากคันเฮาบ่มีธงก็อยู่ได้บ่อยู่ได้แต่ว่ามันก็ลำบาก
อืม ลำบาก
ลำบากไปได้บ่ได้
อืม
ลูกเมียก็
แต่ว่าทั้งอ้ายก็เคยแบบว่าบ่มีเงินไปเอาธงอันนี้เคยบ่
เคย
เว้านำเนาะ
เนาะ
ฮะ
ไปติดอยู่ห้านลาวเคยดีลาดหนึ่ง
ไปติดอยู่ฮะ
โอ
เราก็ให้ติดอยู่เนาะ
้
ให้ติด
เพราะว่าเพิ่นก็
โอ้
เพิ่นก็อีดูเพิ่นก็
เว้านำเพิ่นก็ขอบใจเพิ่นอยู่เพิ่นก็
สงสาร
โดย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 
สงสาร
โอ
เพิ่นเว้ากันปัจจุบันนี้มีเป็นติดหนี้เพิ่นอยู่บ่
้
ติดนี่หั่นบ่
โดย
หากะมาใช้
ใช่
หากะ
นี่
บิดแล้วบ่
ใส่วิทย์
ใช้
เพิ่นได้นี่
เพิ่นโดยใส่วิทย์เพิ่น
วิทย์แล้วบ่ อ๋อโดย
ก็เฮ็ดนานาอยู่พุ่นละนายังเกาะก็ได้ข้าว
อืม
อ๋อ
บ่หลายได้ข้าวสิบปลายศอก
ก็คาย
ขายขายใส่เพิ่น
กะขายใส่นี่ <laughs> ขายใส่นี่เพิ่น
บัดนี้แหละเริ่มต่อไปเราก็ถ้าบ่มีเราก็ไปติดเอาอีก
ติดเอาอีก
ติด มันจำเป็นก็เลยติดเพราะว่า
ได้ติดเพิ่น
โดย
ก็บ่อยากติดเพิ่นเพราะเฮาก็
หาบ่ทัน
หาบ่ทัน
หาบ่ทันบัดยาม
แบบหาได้เล็กๆน้อยๆก็ไปซื้อให้ลูกแม่
เออ ให้ลูกแน่ครอบครัวแน่
ครอบครัวแน่
ต้องคนเราก็ต้องกิน
กินเนาะ
ต้องใช้เนาะ
เจ้าก็เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้หรือว่าได้บ่เวียกหนัก
บัดนี้
ก็ได้ซ้ำเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวดำนาได้
อ๋อ
แต่ว่า
แต่สิไปย่อศอกเขาจำยังบ่ได้
ไถนานี่ยังบ่
โอ
แบบ
ยังบ่
ของ
้
หาเฮ็ด
หนักก็ดีก็บ่ได้เนาะ
แม่น
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดนะอ้าย
แต่ว่าเฮ็ดได้ก็ เล็กๆน้อยๆจังซี่เนาะ
เล็กๆน้อยๆได้อยู่
เสี่ยงได้แบบนี้เนาะ
โดยเงินเสี่ยงน่ะบ่จะไปเฮ็ดเนาะเฮ็ดสิ่งที่เราเฮ็ดได้
แต่ว่าเรา ลองไปเฮ็ดหนักเราเบิ่งน่ะเจ็บมันเนี่ยนะเออเนี่ย
อืม
ไปเฮ็ดถ้าว่าเราไปเฮ็ดหนักแล้วตามอาการเราอันรับบ่ได้แล้วมันสิหนักเด้เนาะมันสิรักษายากอ้ายนั่นน่ะ
แม่น แม่นสิรักษายากเนาะ
เกี่ยวข้าวฮะโอเคอยู่บ่เจ็บธรรมดาเกี่ยวข้าว
อืม นี่คือว่าเพิ่นเพิ่นไปกวดเพิ่นว่าเป็นโรคไส้ตันใช่บ่
ได้สอง
ใส่กัน
สงสัยเพิ่นสิตัดเนาะ
แม่นน่าจะน่าจะตัด
อืมน่าอาจจะตัดออก
อ่าเฮา โดย
ตัดแล้วเพิ่นสิปล่อยออกข้างๆหั่นนะ
แต่ว่าเห็นหลายคนเป็นเป็นกะ ได้ได้ดีได้เพิ่นก็ตัดแล้วเพิ่นต่อให้แต่ว่าของเฮาบัด เพิ่นต่อบ่ได้เพิ่นว่ามัน
โอ้
เป็นนี่แหละ
แบบมันติดสลังหมดเลย
โดยเพิ่นว่าลำไส้เฮามันติดสันหลัง
โอ้มัน
โอ
แต่แล้วมันลอก
แบบว่ามัน้รีบมัน
แบบมันลอก
มัน
ลำไส้
บ่ได้
นั่นแหละบ่
มันลอก
เลยนะ
โดย
มันลอกออกบ่ได้แบบมันรีบไปติด
โดยและก้อนนั่นแหละมันก็ไปไปติดกับตัวสลังเพิ่นว่าก็สิดึงตัวนั้นออกมาแล้วยันเพิ่นหันหมดก่อน
อ๋อ โอ้โอ้
ก็มื้อนั่นก็คิดว่าเพิ่นหันสิหมดแล้วเพราะว่าอยู่กับ ลูกสองคน
โดย
อยู่ในห้องหมอนะ ก็ได้ยังวันดีก็ยังมีเพิ่นอยู่สวรรค์หันก็เพิ่นซอยเพิ่นซอยเอาลูกนี่ซอย
โดยโดย
ก็คอยก็ ไปก็ทุกเพิ่นช่วยเหลือคันบ่มีเพิ่นช่วยเหลือบางหันก็ก็คือเราก็คือสิบ่บางหันนะก็คือเพราะว่าเพิ่นช่วยเหลือพอไปก็บ่มีหยังนะสองคนผัว
โอ้
เป็น
เมียค่ะ
อันท่านหมอเพิ่นบ่
ก็โดยแม่นแหละ
โอ
เพิ่นซ้อยนะ
เพิ่นซอยคันบ่มีเพิ่นซอยก็คือสิบ่มีชีวิตอยู่ฮอดมื้อนี้
คันบ่มีเพิ่นซอยก็ก็คือสิบ่มีชีวิตอยู่
โอ้
ก็ยังว่าบุญเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเข้าไปปาดก็ว่าเพิ่นก็ว่าสิหมดแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะลงมอมรสุมนี่เมียนี่หายก็จนถิ่มลูกผู้นี้น้อยๆนะ
เนาะ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะ
ก็คิดว่าอ่ะหมดก็หมดเป็นได้ก็เป็นว่าสิแหละก็เว้ากับเพิ่น
เอามาปาดสองเทื่อแล้วปาดอยู่ในกล่องแล้ว มายิบคือว่าอะไรยิบแล้วมันถ่ายบ่ได้
โดย
ถ่ายบ่ได้ปุ๊บมันก็ออกทาง้เก่ามันลุออกเองมันเลย
โอ
โดยโดยโดย
แล้วก็ได้ พอดีเพิ่นซอยไปสวรรค์อีกบัดนี้สวรรค์ก็ว่า เที่ยวเพิ่นเฮ็ดได้ว่าเที่ยวเพิ่นตัดต่อได้ไปก็
โดย
บ่ได้เพิ่นว่ามันให้ได้แต่ส่ำนี้ว่าแก้ไขได้แต่ส่ำนี้
โดย
เพื่อ
ว่าคันเฮาสิยิบอีกก็ ญาติมันบ่ได้คือเก่ายามมันรู้คือเก่าเพิ่นว่า
โดย
ถ้าเจ้าถ่ายบ่ได้เพิ่นก็สิออกคือเก่า
มันถ่ายบ่ได้
เออ
แสดงว่าสรุปว่าคือสิเป็นเฮ็ดเป็นอยู่ชีตลอดเลยนะ
โดยตลอดชีวิตเลยเพิ่นว่า
ตลอด
ตลอดชีวิตเลยแบบนี้เนาะ
อืม
เพิ่นว่าคันเจ้าถ่าย สะดวกถ่ายสบายมันก็สิค่อยดีไปแต่ว่าก็สองปีแล้วถ้า
โอ
ก็ยังเป็น้แบบนี้คือเก่าอยู่
ก็ยังเป็นแบบนี้คือเก่าก็
โอ้ เจ้า
คือสิหมดหวังเลยในความรู้สึกว่า
คือว่า โอ้
อืม
คือสิเป็นแบบนี้ตลอดไปแล้ว
เออตั้งเฮาก็ขอสิขออนุญาตถามอีกว่า ก่อนอ้ายสิเป็นอาการแบบนี้อะจักมื้อ อ้ายจังไปกวดไปรักษา
ก็ประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยพอมันเจ็บในท้อง
เจ็บอ่อนๆแอดบ่
โอ้
เจ็บอ่อนๆเลย สามสี่มื้อเจ็บ หนักๆมาใกล้สิได้ป่านนี้
หาก สองสามเดือนมื้ออ้ายจังไปหาหมอไปกวดไปปาดน่ะ
จนเป็นหนักจังได๋ไป
โดย มันหนักแล้วเบิ่งอาการ
ไปมื้อนั้นแล้วก็ปาดมื้อนั้นเลย
โอ
ก็เนี่ย
ถ้าว่าตอนเฮาเป็นยังบ่แห้งจะว่าไปปาดจะว่า
้ เอาไปกวดเลยก็สิบ่หนักเนาะ
เนาะจะว่าสิเช้าบ่จะอันนี้แบบ
แม่นเพราะว่า
ก็ย้อนว่าความเฮาบ่มีหั้นนะ
ย้อนว่า
โอ
อด
อยา
้
เอาเจ็บแล้วอดเอา
กอยากไปอยู่หาก บ่
เลย
บ่
มีเงิน
บ่
มีเงิน
ไปว่าซั่นนะ
มีเงินไปแล้วอด
โอ้
ว่า
บัดนี้
อืม
ผู้ที่ช่วงได้ลูกน้อยอันนี้
โอ้มันมีภาระหลายอย่าง
ก็แล้ว ภาระหลายอย่าง
เลย
เออ
ก็แล้วอดเอาบางทีเจ็บ นำเพิ่นมาซักยาให้ดีใครมาหลด ยาบ่ทราบบ่ได้ไปซะโรงหมอ
โดย
ก็คือว่าความหวังตอนนี้ชูดว่าว่าอยากได้หยังแน่แบบเขานำครอบครัวชีวิตแบบว่ามันจำเป็นที่สุดนำครอบครัวนี่อยากได้หยังแน่
ความหวัง
อยากได้นี่บ่ ก็คือว่าตั้งแรกนี่เนาะ
เด้อ
อยากมีเฮือน
อืม
ความมา
อยากมีเพื่อน
โดยอยากมีเรือนอยาก
แต่ว่า ดินดอนตอนหญ้าก็ ทางเรือนก็บ่มีเนาะบ่
มีบ่
ก็มีอยู่
มีแล้วบ่ดินแล้ว
ดินหั้นบ่ก็มีอยู่ดินหั้นแต่ว่าอยากมีเรือน
โอ้มีดินแล้ว
โอ
โดยกับ้ อยากมีว่ามีเงินซื้อธงให้เพิ่น
โอ
จั่งซี้หั้นนะ
้
ถุงใส่นี่เนาะ
ส่ำนี้ก็พอ โดย
โดย
ก็บัดเพิ่นบ่มีแล้วเราก็บางเทื่อเราก็ท้อท้อญ้อนว่า เราเบิ่งกันบ่รอดซี้หั้นนะ เราก็อยากมีคือหมู่แต่เราก็บ่อยากให้หมู่ดูถูกเราซี้หั้นนะ
อืม โดยโดย
โดย
ก็คิดว่าเลาเกิดมานำธงชาติเดียวแล้วก็เป็นจั่งซี้หั้นนะเราก็อยากเอออยากให้เลาได้อยากให้เลามีคือหมู่หั้นนะ
โดยโดย ก็คือว่าครอบครัวจุเจ้านี่จำเป็นจะดีเนาะ จำเป็นคือกะแบบว่าทุกข์ยากอยู่แล้วก็จำเป็นยังขาดแคลนอยู่แล้วหาแต่ว่า
แม่น
เออยังมาขาดตัวน้ำอยู่เนาะ
มาเป็นตัวนี้ใส่อีก
โดย
โดยตัวนี้คือจำเป็นที่สุดก็คือถุงนี่เนาะ
โดย
ถุงนี้ต้องใช้ทุกมื้อ
คือว่า ขาดบ่ได้
ต้องใช้ทุกมื้อทุก ทุกเดือนเลยนะเพราะว่าเขาขาดบ่ได้เลยเพราะว่า
โด ตัวนี้ขาดบ่ได้เลยตัวนี้นะ วันนี้เงินคำก็เฮาหาบ่จักความหา
คัน คันเป็นเฮาบ่มีธงใส่ผู้นี้ก็หับขลาหมด
ภาระเบิดทุกอย่าง
โอ้ ว่าเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเด้
โอ้
เพราะว่าลางเทื่อเลาก็ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้
ไปว่าขอโทษนะ มันออกอยู่เฮาก็ไปใส่บ่ได้มีแต่เรียกหยังลูกเต้าเพิ่น หับภาระหมด คันเฮามีธงใส่ยังว่าเออยังว่าได้เฮ็ดนาช่วยกันบางเทื่อก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
โอ้
ก็ได้เงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
แต่ว่ายามนี้ก็ยังดีเนาะได้รับจ้างเกี่ยวข้าวถ้าเบิดฤดูยามนาแล้วก็สิลำบากเนาะ
แม่นยามนี้ยังใครอยู่ วิทย์ยามเข้าบ้านนี่ก็จักสิหาพากันหาปลูกผักเท่านั้นแหละ
ลำบาก
อืม
ผัก
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มสิเบิดแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเนาะ เริ่มสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่ายังดีอยู่เนี่ยมีผู้จ้าง เดี๋ยวเราไปจ้างแถวใกล้ๆ
ยามหนาวสิเข้ามาอีกท่านเจ้านี่สินอนอยู่นี่เลยบ่
โดย
นอนนี่เอาผ่านขัง
ฝนตกก็
ฝานค่ะ
จั่งใดเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ชอดบ่บ่ได้หัวบ่บ่ได้ฝนตก
หัวแล้วครับ
หัว
ตกอยู่ใช่
ยังบ่มี
มันก็สิรั่วได้พี่
อ
งบมาเฮ็ดใหื
น้องเอ้ย
ม
ม่เพราะ
คือหลังคาเรือนเพิ่นก็
หาเสาก็บ่ได้
คันฝนตกก็คือสิรั่วแบบว่าอยู่ยากพี่น้อง
อืม โอ้แล้วเนาะเนาะเนาะ นะ
ซีไปแล้วเจ้าเสียงไปแล้ว
อ่าอ่า
ยังหาเสาก็
คันเว้าแล้วก็ถือว่าเรือนเพิ่นน่ะนะเว้าจริงก็บ่แม่นเรือนเลยซะเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่ประจำเลยเนาะ
โดย เนาะ
อยู่นี่ตลอด
แม่นแม่น
ก็ว่าเรือนเพิ่นซะ
อ่า
ลูกผู้หนึงนี่ไปเข้าโรงเรียน
โดย
โดยเมื่ออยู่นำแม่เฒ่าแม่เฒ่าเอาเมื่อ
ไป
อ่านอนก็นอนพุ่นแล้วบ่นอนนำ
อยู่นำ
นอน
ก็
ไม่เฒ่าพุ่น
น้ำเพิ่นบางเทื่อก็ออกมานอนน้ำพ่อ
นอนนำเพิ่น บางเทื่อก็มานำแม่นำพ่อ
อ๋อ
อาส่วนหลายเพิ่น ติดเอื้อยเพิ่นเด้ลูกเอื้อยลูกน้องกับผู้นี้แหละ
ลูกน้องสาว
อ๋อ
โดย
สำคัญ
ข้อยน้องสาวข้อยเพิ่นติดผู้นั้นแล้วเพิ่นมาอยู่นำผู้นั้น
โดย
อ๋อ
โดย
ป้าไอ้ผู้นี้บางเทื่อผู้นี้ก็เหงาอยู่ผู้เดียว
<laughs> บ่มีคนดิ้นเนาะ
เลยออกมา เกี่ยว
แม่นเนาะ อ่าเฮาก็ได้โอ้ลมกับครอบครัวเพิ่นก็คือสิรู้เรื่องกันแหละเนาะ
อืม
เพราะว่าเฮาก็ได้เดินทางไกลพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ ลาเพิ่นกลับบ้านกลับซอง
โดย
แต่ว่าเฮาก็ได้ได้อันได้ลงท้ายอีกก่อนหน่อยหนึงเนาะ แต่ว่าถ้าว่าทาง เอฟ ซี เฮาหรือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยากเข้ามาซอยเดือทางครอบครัวเพิ่นเนาะบ่ว่าภายในหรือว่าประเทศเฮาหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องอยากซอยเดือครอบครัวนี้ให้ติดต่อมาทางทีมงานเฮาหรือว่าทีมงานที่มาถ่ายทำนี่แหละเนาะ
จังใด
เจ้า
โดยติดต่อมาถ้าว่าอยากซอยเป็นสิ่งของหรือว่าอันถุงที่เพิ่นจำเป็นในขณะนี้หั้นเนาะให้ติดต่อมาพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเฮาเข้ามาเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นก็โอ้ย ดูสงสารหลายพี่น้องลำบากแฮงเนาะที่พักอาศัยก็บ่มี
ลำบากแฮงเนาะ ทุกอย่าง อีกอย่างเพิ่นก็บ่มีหยังอยู่แล้วแต่ว่าโรค่ภัยไข้เจ็บมันแฮ่งใหม่
แม น โดยก็
ภาระอีกเนาะ
ก็คือเว้าคือว่าถูกแฮงซ้ำนั่นแหละเนาะ โดยอ่ะทางเฮาก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะอ่ะ อ่าพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ เข้ามาโอ้ลมกับครอบครัวเพิ่นก็พอรู้เรื่องข่าวๆเป็นการเป็นมาเนาะ ทั้งเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะมีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเพราะว่าอยากให้ครอบครัวเพิ่นสู้ๆเนาะ ให้ครอบครัวเพิ่นมีกำลังใจสู้ๆเด้อเนาะพากันสู้แบบว่าครอบครัวเฮาทุกข์ยากเฮาก็บ่ถิ่มกันเนาะก็ถือว่า เป็นดีอยู่เนาะอ่ะทางเฮาก็มีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆอ่ะอ่า
ขอบใจ
โดยโดยโดยอ่ะบ่ขอบใจทางทีมงานเฮาก็มาหลายคนมื้อนี้ก็
หลายๆเด้อ
บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะทางสุดท้ายนี้ทางลุงใหญ่ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายด
สบายีดี
ขอบใจ ขอขอบขอบใจนะมัน
ลุงใหญ่
ผู้ใหญ่เนาะที่ได้มา
โดย
ช่วยพวกเขาพวกเขาก็ขอขอขอบใจหลายๆ
โดยโดยโดย โดยอ่ะอยู่ดีมีแฮงคือกันเนาะ
เออครับ
โดยสู้ๆไปอ่าพี่น้อง
โดยโอเคเนาะแม่น้องก็มื้อบ่มีหยัง
เราก็ได้เข้ามาเบิ่งทางครอบครัวเพิ่นก็อีดูสงสารพี่น้องเอ้ยเนาะลุงใหญ่ก็ได้มอบเงินส่วนหนึ่งที่ได้มาจากพ่อฮักของลุงใหญ่อยู่สหรัฐ ก็ได้มอบ เงินส่วนนี้ให้ครอบครัวเพิ่นพอได้ใช้จ่ายนำครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเล็กๆน้อยๆอ่ะสุดท้ายนี่ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายขอใส่ให้พรพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของลุงใหญ่อยู่ดีมีแฮงครบเจ็บน้อยครบไข้บ่มีสร้างลูกผู้ขึ้นให้หั่งให้มีให้มันให้ยืนยาเจ็บยาจนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอกล่าวคำว่าสำบายดี